สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.ปภาพัฒน์ วงษ์ประคอง ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เป็นเลิศ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ในเรื่องของมารยาทไทย คือขนบธรรมเนียมอันดีงามและค่านิยมที่ปฏิบัติการสืบทอดมาอย่างยาวนาน ทั้งเป็นการสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของความเป็นไทย ความอ่อนน้อมถ่อมตน การเคารพผู้อาวุโส รวมทั้งมารยาทในกาลเทศะต่างๆ ทั้งนี้ยังเป็นการสะท้อนถึงความภาคภูมิใจของความเป็นไทย และยังเป็นการส่งเสริมค่านิยมด้วยการปลูกจิตสำนึก ในเรื่องของความเป็นไทย และการสร้างค่านิยมที่ดีงามในสังคมไทยสืบต่อมาค่ะ สำหรับวิดีโอมารยาทไทยที่จัดทำชุดนี้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสมาคมแม่บ้านตำรวจ ประชาชนทั่วไป ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการฝึกปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามกาลเทศะ และใช้ในโอกาสต่างๆ ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ขอบคุณค่ะ